สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีใกล้เที่ยงค่ะ <coughs> ยังบ่ถึงเที่ยงหรอกพี่น้อง เพิ่ง 10 นาฬิกา เพราะว่าอาอ้อยไปวัดเพิ่งแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ได้ไปทำบุญเฮ็ดทุกปีค่ะ เฮ็ดให้พ่อ ให้อ้าย บัดนี้ก็สิมีหลานปังปอนนะคะ คือในครอบครัวอาอ้อยผู้เสียชีวิตไปนี่มีอยู่สามคน คือพ่อและพี่ชายคนใหญ่ แล้วก็ปังปอนนะคะ ค่ะ อาอ้อยก็เฮ็ดบุญ เขาเรียกว่าเฮ็ดบุญข้าวแจกนะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาน่ะ ปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง เฮาต้องแจก เฮ็ดข้าว ยายข้าวสาก ให้ผู้ที่ล่วงลับไป เพิ่นก็สิได้ อันนี้คือรับเต็มๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิปล่อยออกมา ให้ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากครอบครัว จากครอบครัว ผู้ใดเฮ็ดให้เพิ่นไป เพิ่นก็ได้กิน ได้อยู่ได้กิน มีหยังก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง บ่ต้องหรูหรา บ่จำเป็นต้องเป็นแจ่วฮ้อนเนื้อย่าง ไก่ KFC บ่จำเป็นค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาเฮ็ดนี่คือแนวอยู่แนวกิน พวกบักพริก บักเขือ น้ำตาล เกลือ ข้าวสาร พริกแห้ง สิแนวเพิ่นได้ อันนี้เฮาต้องเฮ็ดทุกปีเพื่อ สาธุ ผ่านศาลเทพรักษ์อีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดทุกปีให้คือว่าหาแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นค่ะพี่น้อง พวกพริกแห้ง ข้าวกระเทียม หอมแดง ข้าวสาร ปลาแดก อันนี้คุณยายพาอาอ้อยเฮ็ด อาอ้อยก็เอาสิ่งที่เห็นล่ะ ปลาร้าจั่งซี้ เพราะว่าอาอ้อยมักปลาร้า อาอ้อยก็เฮ็ดไป เพิ่นล่วงลับไป เพิ่นต้องไปหาอยู่หากิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เข้าครัวก็ต้องมีแนวอยู่แนวกินครบชุด มีข้าว มีน้ำ เฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นไป ได้บุญค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วเฮามีสุขทางใจเด้ เอาไว้เฮ็ดทุกปี ถ้าบ่เฮ็ดนี่ ย้านพ่อบ่ได้กิน ย้านเพิ่นบ่ได้กิน บ่ได้เฮ็ดให้แต่พ่อเด้ค่ะ เฮ็ดให้ปู่ ให้ปู่ให้ย่า ญาติพี่น้องทั้งพ่อทั้งแม่นำ ก็เฮ็ดไป <coughs> เขียนรายชื่อนี่ยาวเลย ที่จริงยาวกว่านี้เด้ อาอ้อยเอาหน่อยๆ หนึ่ง อาอ้อย ที่จริงนะ รายชื่อนี่ว่ามันกระดาษ A4 พุ้นล่ะพี่น้อง ถ้าสิไล่ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไป อาอ้อยก็จดแค่บ่กี่คน อาอ้อยเพิ่นก็สิเฮ็ดเผารายชื่อ แล้วเพิ่นก็สิสวดให้เฮา เพิ่นก็สิได้รับ อันนี้ได้รับแท้ๆ การเฮ็ดแบบประเพณีไทยบ้านเฮานะคะ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังค่ะพี่น้อง ปังปอนเพิ่งเสียไป ปังปอนก็สิได้ไปกินกับปู่ ก็สิจำหลานได้แต่ตอนน้อยๆ พุ้นล่ะ ถามท้าวหากันเอา คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องก็อยากเว้าสู่ฟังค่ะ ไปเห็นอิหยังมาก็อยากเว้าสู่ฟัง ไปเฮ็ดอันนี้มาก็อยากเว้าสู่ฟัง มันมีความสุขทางใจค่ะ ไปฟังพระสวดแผ่เมตตาหยาดน้ำให้ผู้ล่วงลับไป เพิ่นก็ได้รับ ได้รับได้กิน ได้อยู่คือเฮาล่ะพี่น้อง ยามเฮ็ดบุญเฮาก็เฮ็ด ยามเฮ็ดทานเฮาก็ทาน เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ค่ะ มื้อนี้ลางานเข้าสายจักหน่อย เพราะว่าอาอ้อยก็ลาทุกปีล่ะค่ะพี่น้อง ลาเข้าสายนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าตรงเวลา เพราะว่าซั่วเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วเนาะ ที่วัดน่ะ ซั่วสิสวด ซั่วสิเฮ็ดพิธีแล้ว โดนค่ะพี่น้อง ใช้เวลาโดน วัดที่อาอ้อยไปนี่เป็นวัดที่ธาตุพ่ออาอ้อยสิอยู่นี่ อาอ้อยก็เลยต้องไปเฮ็ดอยู่วัดนี้ วัดที่ปังปอนอยู่อาอ้อยบ่ได้ไปเฮ็ด แต่ว่าก็เอิ้นมาร่วมกันหมดค่ะ เอิ้นมาอยู่มากินนำกันค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปที่อาอ้อยเฮ็ดหรืออาอ้อยคุยอยู่นี่ก็เบิ่งคลิปอาอ้อย อาอ้อยก็ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในสิ่งที่อาอ้อยเฮ็ดนำอยู่เด้อค่ะ ญาติพี่น้องแฟนคลับผู้ที่ล่วงลับไป เฮาอยู่เมืองนอกเมืองนา เฮาบ่ได้มาเฮ็ด บ่ได้มาหยังให้เพิ่น ก็เบิ่งคลิปอาอ้อยไปค่ะ อธิษฐานไป ให้เพิ่นได้มาอยู่มากิน อาอ้อยเฮ็ดเผื่ออยู่นะคะ เฮ็ดเผื่ออยู่ เอิ้นเพิ่นมากินโลด เฮาเป็นคนร่วมโลกนำกันค่ะ คนไทยต้องฮักกัน ซ่อยเหลือซึ่งกันและกันค่ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังเว้าหลายดอก แต่ก็อยากเว้าสู่ฟัง ดีใจได้ไปเฮ็ด ได้ไปเฮ็ด ได้ไปทำ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ยายข้าวสากให้พ่อให้อ้ายให้หลานค่ะ ดีใจค่ะ มีความสุขในจุดนี้นะคะ อาอ้อยก็สิไปเข้าที่ทำงานแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า เที่ยงกับอาอ้อยเด้อจ้ะ มีตำบักหุ่งพุ้น หลายอย่างค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ อ่ะ มากินพี่น้อง
บ่แล้วจักเทื่อเลย บ่ได้
เลยสิบ่ได้กินจักเทื่อ ตำบักถั่ว ตำบักถั่วว่าซั่น
ตำบัก
หุ่ง ตำบักหุ่ง เดี๋ยวเห็นเม็ดกระถินสีเขียวแบบเห็นว่าบักถั่ว อ่อม ปลาขี้โก
เป็นตาแซ่บ
ผัดหมี่พี่น้อง มากินข้าวเที่ยงกับอาอ้อยนะคะ หัวหน้านั่งกินเลย
หน่อย
มันน่าย่างเข้ากล้องวะ
อันนี้ออกกล้อง
หัวหน้าเนี่ยนึกออกกล้อง มานั่งกินนำกัน
ขนาดอยากได้ออกสื่อยังสวยกว่าพ่อ
สวยกว่าพ่ออยู่
ตอนนี้บ่พ่อ
หมู่บางคนนี่ต้องสวยกันค่อยออกกล้องนะพี่น้อง
ปลาทูก็แซ่บตรงนี้
ทูได้ไหม
ปลาทูเค็มหรือปลาทู
ปลาทูหอมจ้ะ
ปลาทูหอม แซ่บเลยพี่น้อง ปลาทูหอม
ตัวละ 30
พ่อซื้อได้เหรอ
ตลาดเทศบาล
แต่มันตัวน้อยอยู่แล้วขาย 25 จริง 20 25
ตลาดเทศบาล 2 ขายอ่ะถุงละ 20 บาท
เพราะอันนี้ซื้ออยู่ตลาดอยู่
เนาะ
ปลาคิโก้นี่ก็ทอดไปอีหยังก่อน ทอดไปอีหยังก่อน
ปลาคิโก้
ทอดไปอีหยังก่อนยิง อันมื้อยังไม่เช้าไปบ้าน
ปลาคิโก้
ไปบุญข้าวสาก
คนหลายหลาย
เมื่อวานไปตลาดโนนสูงบ่มีหอดหม่องย่าง
จ้ะ
คนหลายแฮง
นี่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 หมู่บ้านนี่เต็มอยู่นี่
งามเด้ อันตลาดโนนสูง ไปถ่ายคลิปดูอยู่
นั่นน่ะนะ
รถก็บ่มี
แต่ไปฝากพี่น้องนี่ พี่ต้องโทรไปบอกแล้วก่อน
โตใดนี่
เดี๋ยวจะส่ง
อยู่ตลาดใด
ตลาดไหม
มันเรา
ตลาดบ้านเราพี่น้อง ปลาทู
แซ่บเลยพี่ปอม
สิว่าปลาทูเค็มมันก็บ่เค็ม
นัวนัว
10 หรือ 15
มันแซ่บพอดีนะ
อันนี้ของจริงป่ะ
บอกของนั่งเนี่ย
หมายถึงปลาทูบ่
ปลาคิโก้
ปลาคิโก้เนี่ย ปอมกับทอดพร้อมกันกับปลาหมึกกันละ เมื่อวาน
ทอดพร้อมกัน
มันก็ทอดคนละเที่ยวแต่ทอดวันเดียวกัน โอเค ปลาแก้ว
แล้วทำไมมันไม่มาถึงเมื่อวาน
เอาเมื่อวาน
เมื่อวานมันอยู่กินปลาหมึกก่อนไง
มันคนละปลา
อันนี้
ปลาคิโก้ก็เลยต้องตามมาทีหลัง
ปลาน้ำเค็มกับ
น้ำเค็มกับจืด กินไปนำ โซไปนำพี่น้อง แซ่บ กินพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวหมู่พวกสิได้นั่งกินนำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินนำกันกับอาอ้อยนะคะ ก็สิกินต่อเลยพี่น้อง กินต่อ